ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลงทาง Story นะครับ EP นี้เดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวภูชี้ฟ้าแบบ One Day Trip กันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ ขับรถใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง24นาทีนะครับระยะทาง77กิโล วันนี้อากาศดีนะ แดดอาจจะร้อนนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะ เส้นทางตรงนี้ต้องระวังนะครับ ถนนขรุขระเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับก็จะเข้าสะพานหนองหลวงละ โอ้ อะไรจะสวยงามขนาดนี้ ไม่ใช่ อำเภอเทิงพะเยาเชียงรายเลี้ยวขวา แต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับนี่ไฟแดงข้างหน้านี้เราจะเลี้ยวซ้าย ประตูสู่ภูชี้ฟ้านี่ เอาละครับตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาแล้วนะครับ ขึ้นไปยาวๆมันก็จะมีทางชันเป็นบางจุดด้วยนะครับผมก็ต้องระมัดระวังด้วย ตอนนี้ก็ขึ้นยาวๆเลยนะครับตอนนี้ ขึ้นยาวและชันมาก ขึ้นแล้ว สวัสดีทางชันโอ้โหชันนะเนี่ย รถผมมันไม่มี ABS แล้วก็ traction นะ ดิบๆเลย เบรกทีล้อล็อก เปิดทีล้อปัดอะไรเงี้ย traction ไม่มี ABS ไม่มีต้องค่อยๆขับนะครับ ขึ้นยาวๆ ตอนนี้หูอื้อแล้วครับทุกคน แบบหูวิ้งเลยพยายามกลืนน้ำลายตลอด โอ้ใบไม้เยอะด้วย โอ้ยทุกคนดูข้างหน้าสิ เห็นเป็นหมู่บ้านเลยแบบเป็นเขาเป็น layer layer เลย สวยงามสวยงาม ภูหลงถังสระมังกร นี่สระมังกรอยู่นี่ พี่ชันปะจ๊ะ ชันไหมจ๊ะ โค้งปราบเซียน นี่ดูความชัน <laughs> ชันมาก ลงเรื่อยๆเลยโอ้ตรงนี้อันตรายตรงนี้อันตราย อันตรายทางแคบด้วย ผมรู้สึกว่าตอนนี้เบรกรถผมเริ่มหายแล้ว ใช้ engine ช่วยใช้เบรกหน้าหลังช่วย เบรกเริ่มหายเหมือนกันแล้วตอนนี้ โอ้ เหมือนเล่นสวนสนุกเลยอ่ะโอ้โหทุกคนวิวขวามือ สวยมาก ไม่ได้มองทางบ่อยไม่ได้ เลี้ยวขวาหยุด ตบเลี้ยวขวา ให้รถเข้าไปก่อน โฮมสเตย์ภูชีฟ้า โอ้สามารถมานอนกันตรงนี้ได้ หาที่นอน อยากมานอนแล้วเนี่ย เป็นการขับรถ 14 กิโลที่ โคตรจะนาน สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ <laughs> ภูชี้ฟ้า โอ้ยเย็น ใกล้ถึงแล้วครับ ฮะ เปิดเลยเนาะ ป่ะ <laughs> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขึ้นไปเที่ยวแล้วครับ
ครับผม โอ้ยเย็นอ่ะ ถึงแล้วลานจอดรถ
พัฒนาใหม่
ใช่เขาพัฒนาไหม
ตอนนี้
ถึงแล้วภูชีฟ้า ถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้น ก่อนหน้านี้ยังไม่มีที่จอดรถตรงนี้นะครับ เขาน่าจะ ทำใหม่ ข้างล่างก็น่าจะเป็น ที่จอดรถของรถยนต์นะครับ ข้างบนก็จะเป็นของมอเตอร์ไซค์ ห้องน้ำก็อยู่ตรงโน้น
ยังบัดตันถึง100 เมตรเนี่ยนี่ เกินไป เรามันเกินไปจริงๆ เฮ้ ปีนี้ของเนี่ย เป็นบักบักเฮาเดินดีเนาะปีแล้วบ่มี ถ้าผเลิดนี่ตุ้มด้วยเนาะ ใช่ ถ้าผเลิดตุ้มก้นด้วย ที่รักมาตั้งแต่เป็นยากอะ หมื่นเหลือเก้ามากะ
<laughs> โดรนของเรา นี่คือโดรนของเรา อุ้ย ได้ยินมากเลยอะ นี่คือคนที่ ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ รวมถึงผมด้วย สุดยอด ร้อน
อีกนิดเดียว จะถึงแล้ว ร้อนมาก แหม สูงและเดินไวใช่
ถึงภูชี้ฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บรรยากาศรอบๆคือสวยมากเลย ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:51นะครับ ดูบรรยากาศข้างนอก สวย เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม ใช่ที่เราจะลงอีก โว้ยวิวตรงนี้ สวยสดงดงามตะการตา นี่ครับทุกคนวิว โอ้ย ถึงป้ายตรงนี้แล้วครับบ๊ายบายนะครับภูชี้ฟ้า สำหรับใครที่อยากจะมาภูชี้ฟ้านะครับ ให้มาช่วงปลายฝนต้นหนาวช่วงเช้านะครับผม บรรยากาศดีมาก ทะเลหมอกคือเห็นชัดมาก แนะนำเลยถ้ามาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห สุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าวันที่10หรือ12 13นี่แหละ ผมจะมานอนบ้านน็อกดาวน์ข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนเช้าจะขึ้นไปดูทะเลหมอก แต่ตอนนี้ก็ one day trip ไปก่อนนะครับ ถือว่าได้มา survey ละ เลี้ยวหักศอก โอเค ไม่มีรถ ต่อไปเป็นทางขึ้นแล้วครับ ถึงทางชันละ ขึ้น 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 เกียร์หนึ่ง โอ้โห ชันมาก แล้วก็มีชันตรงนี้อีกนะครับ ขึ้นยาวๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ อันนี้ต้องปรับเป็นเกียร์หนึ่ง ก็ค่อยๆไหลขึ้น เกียร์หนึ่งยังบิดจะไม่ไปเลยตอนนี้ ต้องเลี้ยงคลัตช์ช่วย โอ้โห ยังมีอีกนะ ขึ้นอีก <laughs> ตรงนี้ต้องเกียร์หนึ่ง โอ้โห ชัน ชัน ต้องเอียงตัวมาข้างหน้า โอ้ย ขึ้นไปอีก โอ้ย โอ้ย มีอีกเหรอ โห ตรงนี้ชันมาก ดี ดูความชัน <laughs> ตรงนี้โค้งหักศอกนะครับเมื่อกี้ ผมต้องเอียงตัวมาข้างหน้า ไม่ให้หน้ามันหงาย เออ <sighs> มาละพักหายใจนิดเดียวขึ้นอีกละ เกียร์หนึ่ง โคตรจะชัน แต่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะชันเท่าไหร่ แอบชันอยู่ เนี่ยถ้าหมดตรงนี้ก็สบายแล้วครับ ขึ้นยาวๆค่อยๆไต่ไป ตรงนี้คงหักศอก หน้าลอยเลยเมื่อกี้ผมต้องกดตัวมาข้างหน้า เพราะมันชันมาก อันนี้เกียร์สองนะ เกียร์สองผมเปิดนะรอบอยู่5,000บิดไม่ขึ้นเลย <laughs> สวยมากสวยมาก โอ้โห สุดลูกหูลูกตา โอ้ เราดูตัวเล็กไปเลย เราก็แค่เศษซาก ของจักรวาลเป็นวัตถุเล็กๆ กลับบ้านกันครับ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อันนี้ก็ตรงยาวๆ อีก57 กิโลครับ สุดยอด ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3:43 นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ One Day Trip ภูชี้ฟ้ากับแม่บ้านนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ